คลิปนี้ปันจะมาวาดตัวละครที่ชื่อว่าหวงจากเกม Tower of Fantasy ภาพนี้ปันก็ได้ออกแบบมาจากความฝันของน้องหวงนะคะ ปันตั้งใจวาดขึ้นมาเพราะอยากให้ฝันของน้องเขาเป็นจริง ทุกคนมาลองทายกันนะคะว่าความฝันของน้องหวงคืออะไร เดี๋ยวปันมาเฉลยนะ น้องหวงเนี่ยจะมีอีกชื่อนึงว่าหมีมี่นะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยจะไม่ค่อยชอบให้ใครเรียกด้วยชื่อนี้นะ ที่ปันเรียกว่าน้องเนี่ยเพราะว่าน้องมีอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้นเอง และนิสัยของน้องหวงอย่างหนึ่งที่เหมือนปันมากๆเลยนะคะ ก็คือการนอนดึก ปันก็เชื่อว่านิสัยเนี้ยหลายๆ คนก็เป็น น้องหวงเนี่ยจะชอบหมีแพนด้ามากๆเลยนะคะ แต่ไม่ได้ชอบแค่หมีแพนด้านะ ชอบหม้อไฟกับเหมิงจางด้วย เหมิงจางเนี่ยก็คือชื่ออาวุธของน้องนั่นเองนะคะ อาวุธของน้องหวงนี่ก็คือพัดคู่นะ เป็นพัดคู่ที่ทรงพลังมากนะคะ เพราะว่าสามารถทำลายทั้งภูเขาแล้วก็สามารถแยกปฐพีได้ด้วย แต่ความพิเศษของพัดคู่อันนี้นะคะ เวลาอยู่นอกสนามรบเนี่ยจะเป็นเพียงมังกรตัวน้อยๆเท่านั้นเอง อาวุธของน้องหวงเนี่ยถือเป็นอาวุธของตัวละครในเกมที่ปันรู้สึกชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าสามารถเปลี่ยนเป็นมังกรได้แบบมันน่ารักอะ่ะ น้องมังกรที่ปันกำลังวาดอยู่ตอนนี้ก็คือเหมิงจางนั่นเองนะคะ ภาพนี้เนี่ยปันใช้เวลาวาดและออกแบบรวมๆกันประมาณ 15 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะ ทุกคนดูมาถึงตอนนี้ทุกคนรู้หรือยังคะว่าความฝันของน้องหวงคืออะไร เฉลย ความฝันของน้องหวงก็คือการได้กอดหมีแพนด้าไปจนหลับค่ะ เสร็จแล้วน่ารักไหมทุกคน แล้ววันที่ 16 กันยานี้นะคะ ปันอยากชวนทุกคนไปงาน AIS Esport ที่สามย่านมิตรทาวน์ภายในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะ งานเริ่มตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ ถ้าใครไปก็เจอกันนะ บ๊ายบาย